อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมอ่า ผมจะมาประกาศเรื่องหาคน พี วี พี ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครสนใจอยาก พี วี พี กับผมนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์แอปที่เอาไว้มา พี วี พี กับผมนะฮะ แล้วก็จะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ ด้วยนะครับ อ่า สำหรับใครที่ชนะฮะ ผมจะทำ intro สอง ดี ฟรี ฟรีให้เขานะครับผม แล้วก็จะ โปรโมทช่องหรือ Channel ให้นั่นเองนะครับผม อ่า ถ้าเกิดใครสนใจนะก็มา พี วี พี กับผมได้นะครับผม จะทักเฟซทักไลน์มาก็ได้นะครับผม อ่าแต่เฟซนี่ผมจะไม่ค่อยตอบนะผม เพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นนะ ผมจะ เล่นเล่นแต่ไลน์นะครับผม อ่าสำหรับใครที่ อยาก พี วี พี ก็ทักมานะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ แอปที่ พี วี พี กับผมไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม อ่าสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปผมใหม่ๆฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ฮะ ถ้าเกิดชอบมากก็อย่าลืมกดแชร์ ถ้าเกิดชอบมากๆก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับใครอยาก พี วี พี ฮะ ทักมานะครับผม ไอ ดี ไลน์ใต้ล่างคลิปนะฮะ อย่าลืมกดติดตามกันนะจ๊ะ